ต่างคนต่างวัยต่างจิตต่างใจอาจเกิดปัญหาก็ต่างรู้ แค่เพียงเปิดใจ เปิดใจเรียนรู้ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
สวัสดีค่ะ งานหนักของคนเป็นแม่เนี่ยนะคะ ถ้าจะมองหาจากจุดเริ่มต้นเนี่ยหาไม่ยากหรอกค่ะ เพราะเริ่มตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยค่ะไหนคุณแม่จะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองเพื่อลูกน้อยเป็นเวลาถึงเก้าเดือนนะคะ พอคลอดออกมาแล้ว งานของคุณแม่ก็ไม่ได้เบาลงเลยนะคะ ช่วงที่ต้องให้นมลูก ไหนจะต้องกลับไปทำงาน ทีนี้จะทำยังไงดีล่ะคะ ช่วงนี้แหละค่ะ เป็นช่วงที่คุณแม่ลูกอ่อนนะคะ หลายคนเลยค่ะ ต้องการความเห็นใจ ต้องการความเข้าใจ ต้องการความช่วยเหลือเอื้ออาทรจากองค์กรที่ตัวเองทำงานอยู่ พอสมควรทีเดียวค่ะ นี่ถ้าทุกคนทุกฝ่ายเข้าใจนะคะ แล้วก็รู้ว่าน้ำนมของแม่นั้นมีความสำคัญต่อลูกน้อยอย่างไรนะคะ พื้นที่สร้างสรรค์เล็กๆในที่ทำงานเนี่ยก็คงเกิดขึ้นไม่ยากหรอกค่ะ
ความมหัศจรรย์จากความรักความเข้าใจ เปลี่ยนพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็น พื้นที่สร้างสรรค์
นี่เขาเรียกว่าเป็นมุมนมแม่นะคะ เป็นความภูมิใจของเราอย่างหนึ่งค่ะ ที่เราได้จัดมุมนมแม่อยู่ในห้องพยาบาลค่ะ
สวัสดีจ้า กินข้าวยัง วันนี้ขอสี่ออนพอ
เริ่มต้นนี้เราทำตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ เริ่มจากคุณแม่คนหนึ่งค่ะ ที่เขามาบีบน้ำนมนะคะ โดยเขาใช้เตียงกั้นของของห้องพยาบาลนี่ค่ะ ก็กั้นไว้ แล้วทีนี้เผอิญว่าผู้จัดการของเรามาเห็นเข้า
เราก็เลยเอ๊ะเราน่าจะมีการจัดมุมขึ้นมาสักมุมหนึ่งเพื่อให้เขาได้นั่งได้สะดวกเพิ่มมากขึ้น มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็เลยมีการจัดมุมแม่เขาครับ
ทำไมต้องสองชุดนะคะ
เพราะว่าจะได้สองข้างอะค่ะ จะได้รวดเร็วอะค่ะ
ข้างเดียวไม่สะใจอะคะ
ข้างเดียวมันมันใช้เวลานานอะ กว่าน้ำนมมันเพราะว่าเวลาน้ำนมมันไหลมันจะไหลพร้อมๆ
วันหนึ่งนี่คุณแม่มาปั๊มนมกี่ครั้งคะ
ก็วันหนึ่งสามครั้งอะค่ะ
นั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องล้างเช็ดอย่างนี้วันละสามครั้ง
สามครั้งนะคะ
เบื่อหรือยัง
ยัง <laughs> เพราะว่ากะว่าคงทำไปอีกปีหนึ่งเลย
ใส่เร็วมากเลยนะคะ
เหรอคะ
ทำเวลาเหรอคะ
ใช่ค่ะเราก็ พยายามรักษาเวลาเขาด้วยอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็คือหัวหน้าเขาจะรู้อยู่อะค่ะว่าเรามาปั๊มนม แต่เราก็เกรงใจเขาเหมือนกัน
มีใครบ้างคะบอกว่ามาปั๊มยี่สิบนาทีแล้วนั่งพักสิบนาที
อ๋อนะไม่มีค่ะด้วยด้วยความที่เวลาที่เขาจะมาบีบน้ำนมเนี่ยคือเขาก็มีความเกรงใจเพื่อนอยู่แล้วว่าเอ๊ะเวลาเขามาบีบน้ำนมแล้วเพื่อนเขาจะทำงานยังไงดังนั้นเวลาที่เขามานี่เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเวลาที่เขามาบีบน้ำนมเขาจะใช้เวลาอย่างรวดเร็วในการประกอบขนาดเราที่เป็นพยาบาลยังไม่ทันเขาเลยสิบวิเองนะคะประกอบเครื่องอะไรเงี้ยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเขาก็จะนั่งบีบพอบีบเสร็จเขาก็จะกลับไปทำงานเหมือนเดิมนะไม่มีใครที่มานั่งแบบว่าเฮ้ย
ค่อยๆประกอบแบบ
ไม่มีค่ะ
อายไหมใครถามไปไหนไปปั๊มนม
ไม่อายรู้สึกภูมิใจ
ไปปั๊มนมตะโกนเลยเหรอ
ใช่
ทำไมไม่ใช้แบบปั๊มมือคะ
ปั๊มมือมันต้องปั๊มให้ข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็อีกต้องไปอีกข้างหนึ่งอ่ะใช้สองข้างมันช่วยกระตุ้นมันจะน้ำนมจะออกเร็วกว่า
คนนั้นเขามีอาวุธเป็นไฟฟ้าคุณแม่เป็นอะไรคะ
เป็นแบบมือค่ะแบบแมนนวล
แบบแมนนวล
ก็อย่างนี้เลยค่ะปั๊มนี้เลยค่ะ
พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
ตั้งใจตั้งนานแล้วค่ะ
เลยเหรอคะ
มุมนมแม่ในที่ทำงานก็คือสถานที่ที่สำหรับให้แม่เนี่ยมาบีบเก็บน้ำนมได้ เท่านั้นเองค่ะง่ายนิดเดียวแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ทำที่จะทำให้คุณแม่เนี่ยสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้นานเนี่ยก็คือความมุ่งมั่นค่ะจริงๆการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้สังคมกำลังเอื้ออำนวยอยู่เพียงแต่ขออย่างเดียวว่าขอคุณแม่มีความตั้งใจอยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เราพร้อมที่จะช่วยอยู่แล้วค่ะ ทั่วโลกเนี่ยทุกคนบอกว่านมแม่เนี่ยดีที่สุดสำหรับทารกมีสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะทั้งทางด้านคุณค่าและโภชนาการหมอเชื่อว่าในปัจจุบันยังไม่มี ใครที่จะสามารถทำน้ำนมใดๆก็ตามเนี่ยเทียบเท่ากับนมแม่ได้แหละค่ะ
ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
ถ้าเป็นคุณแม่ในที่ทำงานเดียวกันนะคะมุมเล็กๆแบบนี้ก็จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ความช่วยเหลือเกื้อกูลและคำแนะนำซึ่งกันและกันได้ค่ะ
เวลาอยู่ข้างในนี่ คุยเรื่องอะไรกันคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยสองรูปเนี้ยค่ะรูปเล็กเนี่ยค่ะ
อันนี้เราก็ปั๊มไปดูหน้าลูกไป
ใช่หรือว่ากำลังคุยเรื่องลูกวันนี้ทำไมลูกเราไม่อื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยจะจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องงานถ้ามาในนี้ก็จะพูดแบบ เรื่องที่มันอารมณ์ดีอ่ะ ถ้าสมมติว่ามันเครียดแล้วนมมันจะไม่ไหล
ทำให้เราโล่งใช่ถ้าเกิดเราไม่ปั๊มได้เราจะทรมาน มันก็จะแบบว่าเอ้ยวันนี้ได้กี่ออนอะไรอย่างเงี้ยถ้ายอดตกก็จะแบบว่าเอ้ยทำไมค้นหาสาเหตุเป็นเพราะว่าอะไร
ถ้านมคัดเยอะๆนมมันจะใส มันต้องปั๊มให้นมเกลี้ยงเต้าเขาเรียกว่าเกลี้ยงเต้ามันถึงจะออกเหลืองๆ
อันนี้คือเสร็จแล้วยี่สิบนาที
ใช่ ประมาณนั้นใช้เวลาโดยประมาณโดยเฉลี่ย
เดี๋ยวจะมาเจอเพื่อนๆที่นี่อีกอีกกี่โมงคะ
ปกติก็จะสี่โมง
สี่โมง
ใช่
มาอีกครั้งหนึ่งทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
ใช่ค่ะใช่
น้องอาชิกลางวันนี้ได้กี่ออน
กลางวันนี้ได้สี่ออนค่ะ
สี่ออน
ทุกหยดมีค่านะคะเนี่ย
เหรอคะ
ใช่ มันเหมือนกับว่าเฮ้ยลูกเราจะได้กิน <laughs> อิ่มๆเหมือนกับว่าขนาดหยดหกไปอย่างเงี้ยก็เสียดายอ่ะ
มันมหัศจรรย์เนาะ เพิ่งรู้ถึงคำว่าแบบ มหัศจรรย์นมแม่ เมื่อเช้าเห็นแม่เขาแบบปั๊มนมมันมันมีของเหลวชนิดหนึ่งออกมาจากร่างกายซึ่งมันแบบ มันไม่ใช่ของเสียแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคืออะไรคือแบบ
เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
แล้วคนที่ผลิต ของเหลวชนิดนั้นได้คือแม่เท่านั้น
เท่านั้นมันก็มีภูมิคุ้มกันมีวัคซีนในตัวธรรมชาติของมันที่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่วัคซีนชนิดไหนก็ยังไม่สามารถที่จะผลิตได้ แล้วก็ยังไม่มีน้ำนมแปรรูปชนิดไหนที่ทำได้เหมือนกับนมแม่ ไม่มีการเลียนแบบแน่นอนนะคะ
ตั้งจิตตั้งใจอาจเกิดปัญหาก็ต่างรู้ แค่เพียงเปิดใจ เปิดใจเรียนรู้ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะที่จะทำให้แม่เนี่ยสามารถมาบีบน้ำนมได้เนี่ยก็คือเวลา คือต้องยอมให้เวลากับแม่ในเวลาทำงาน ทีนี้ถามว่าเออการเสียผลประโยชน์หนึ่งชั่วโมงเนี่ยแล้วบริษัทได้อะไรสิ่งที่ได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากจากข้อมูลที่ได้มาก็คือคุณแม่ลาหยุดงานน้อยลง เขาก็ทำงานด้วย ความจิตใจสบายทำให้ประสิทธิภาพงานดีเห็นบอกว่าผลผลิตดีขึ้น
ถ้ามีมุมนมแม่ในที่ทำงานแบบนี้ในทุกๆองค์กรนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นคนกรุงเทพหรือต่างจังหวัดไม่ว่าคุณจะต่างฐานะกันนะคะหรือตำแหน่งหน้าที่ที่ต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่คุณเท่าเทียมกันก็คือมีน้ำนมแม่กลับไปให้ลูกค่ะ
วันนี้ได้กี่ออนคะ
วันนี้ได้ยี่สิบออนค่ะ
ยี่สิบออน ของวันนี้นี่ทานวันนี้เลยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเก็บไว้อะค่ะเพราะว่าจะมีสแปร์อยู่ที่บ้านอยู่อะค่ะ
อืม
มีประมาณ เดือนหนึ่งอะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
เป็นพวกเก็บสต็อก
ใช่ ก็คือต้องมีไว้เผื่อยามฉุกเฉินถ้าสมมติว่าเราไม่อยู่บ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องไปไหนต่างจังหวัดไกลๆลูกเราก็จะได้มีกินตลอดเวลา อาชีค่ะ ติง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 ว่าไงครับ ว่าไงครับอาชีครับติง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 
ชื่อเหมือนญี่ปุ่นแต่หน้าไม่เหมือนญี่ปุ่น
อาชีดูป้ามาแล้วลูก สวัสดีค่ะ อาย
คุณแม่คะการเก็บนมเนี่ยมันมีผลกับความสุขในครอบครัวไหมคะ
มีมันเหมือนกับว่าอุ้ย มีกิจกรรมร่วมกันอะอย่างสมมติว่าแม่ก็ปั๊มพ่อก็จะได้ทำอย่างอื่นให้เราแบบ เตรียมของเตรียมล้างนมกดนมทำที่นึ่งอะไรให้เราอย่างเงี้ย
โหอันนี้มันไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
อาทิตย์
นี่ตุนไว้เผื่อสงครามเหรอคะ แสดงว่าตั้งแต่น้องแรกเกิดจนถึงช่วงที่เราทานนมแม่เนี่ยก็ไม่ต้องเสียค่านมเลย
ใช่ อ๋อ ค่านมแพงเดี๋ยวนี้นมขึ้นราคา
ครอบครัวเราก็ค่อนข้างที่จะโชคดีที่ลูกได้กินนมของแม่จนหลายๆเดือนจนของน้องไอนี่ก็ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เดือนนะเท่าที่ผมจำได้ ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราโชคดีนะที่ว่าไม่มีปัญหาตรงจุดนี้
สายใยรักเหรอคำนี้มันดูแบบถ้าใครไม่เป็นแม่จะไม่รู้เลยว่าสายใยรักนี่มันเป็นยังไงแบบทุกวันอย่างอย่างสมมติว่าเรามาทำงานเนี้ยเราจะแบบนึกถึงแต่ลูกเนี้ยบางทีแบบต้องคอยเช็คลูกเป็นยังไงลูกไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้อะอืม มันยากนะต้องลองเป็นแม่แล้วถึงจะรู้
โอเค
ถ้าเรายังให้ได้อยู่อะเต็มที่กับมันเลยดีกว่าจนกว่าร่างกายเราจะไม่สามารถผลิตอะไรที่มีประโยชน์กับลูกเราแล้ว ถ้าเรายังทำได้อยู่แค่นี้เราทำให้เต็มที่ เราก็คือจุดสตาร์ทของเขาคือตรงนี้เราก็วางรากฐานตรงนี้ให้เขา หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเติบโตไปแล้วเขาก็มีทางเลือกของเขาเองมีอนาคตของเขาเอง แต่เราก็มั่นใจว่าเราให้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรากับเขาไปแล้ว
มันเป็นเหมือนต้นทุนด้วย
ใช่เป็นต้นทุนที่ดีที่ไม่มีอะไรจะมาเปรียบได้เลยอะค่ะ ไม่มีใครสามารถทำได้แบบแม่ ถ้าไม่ใช่แม่ก็ทำไม่ได้
ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
ท่านทราบไหมคะว่าท่านผู้บริหารทุกท่านเนี่ยท่านกำลังสร้างอนาคตของชาติอยู่ สร้างรากฐาน ชีวิตและสังคมของ เยาวชนของไทย ด้วยนมแม่ หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลยว่ามันได้สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับสังคมมากแค่ไหน สิ่งนั้นก็คือเป็นพื้นที่ที่ทำให้เด็กคนหนึ่งได้รับโอกาสที่ได้รับนมแม่อย่างเต็มที่ ซึ่ง จะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคต ซึ่งเป็น อนาคตของประเทศชาติของเราต่อไปค่ะ
เปิดใจเรียนรู้ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
มุมนมแม่นะคะอาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่ใหญ่โตกว้างขวางอะไรนะคะเป็นเพียงมุมเล็กๆในที่ทำงานก็แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจความใส่ใจและการเห็นความสำคัญจากองค์กรอย่างแท้จริงค่ะคุณผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวดีๆที่อยากจะแนะนำอยากจะแบ่งปันก็เขียนจดหมายมาบอกเราได้นะคะที่รายการหัวใจใกล้กันค่ะอีเมลของเรานะคะ heart at thai p b s dot or dot th ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง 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 สาม
และสามารถชมรายการหัวใจใกล้กันย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ต่างคนต่างวัยต่างจิตต่างใจอาจเกิดปัญหาก็ต่างรู้
สวัสดีค่ะ
แค่เพียงเปิดใจ เปิดใจเรียนรู้ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน